สวัสดีค่ะแต่จาก SABUYWEDDING ค่ะวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่โรงแรม Millennium Hilton กรุงเทพค่ะ อย่างที่เห็นด้านหลังนะคะ เป็นโรงแรมริมน้ำที่มีความสวยงามมาก แต่ว่าโรงแรมนี้จะพิเศษยังไงนะคะ ให้เจ้าบ้านของเราแนะนำดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณจ๊อบ
สวัสดีค่ะ จ๊อบ Wedding Manager โรงแรม Millennium Hilton กรุงเทพค่ะ โรงแรมของเรานะคะ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ เดินทางสะดวกมากค่ะ เพราะว่าสามารถเดินทางมาได้ทั้งทางรถยนต์นะคะ ทางเรือแล้วก็ทางรถไฟฟ้าค่ะคุณต่ายค่ะ
คือต้องบอกว่าที่นี่นะคะมี BTS ค่ะที่อยู่หน้าโรงแรมเลยนะคะ เป็นสถานีเจริญนครค่ะเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเลยเนอะ
ใช่เลยค่ะ สายสีทองสถานีเจริญนครค่ะ
แต่ว่าวันนี้ค่ะเราไม่ได้มาพูดถึงการเดินทางเท่านั้นค่ะ เพราะว่าโรงแรมมีการ renovate ใหม่
โรงแรมของเรานะคะได้ทำการปรับรูปโฉมใหม่นะคะ ภายใต้แรงบันดาลใจนะคะ วิถีชีวิตริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะทำทั้งในส่วนของล็อบบี้ห้องอาหาร ห้องพักและแน่นอนค่ะคุณต่ายห้องบอลลูมด้วยค่ะ
ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่เคยมาที่นี่แล้วยังไม่เคยมาหลังจาก renovate นะคะ คือลุครูปโฉมเปลี่ยนไปมาก เดี๋ยวให้คุณจ๊อบ่พาไปดูดีกว่าว่าห้องอ่ะมีความสวยงามแล้วก็พิเศษยังไงค่ะ
ใช ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่แรกนะคะ ห้อง Grand Ballroom กันเลยค่ะ พื้นที่ foyer บริเวณด้านหน้าห้อง Grand Ballroom นะคะ คุณต่ายค่ะ ก็คือเพดานสูงนะคะ แล้วก็มีความโอ่โถค่ะ บ่าวสาวเนี่ยสามารถตกแต่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแกลเลอรี่นะคะ หรือฉากถ่ายรูปกับแขกนะคะ ได้ตามจินตนาการทุกรูปแบบเลยค่ะ คุณต่ายค่ะ
สังเกตเห็นสีพรมค่ะ ซึ่งจริงๆสีนี้จัดง่ายมากเลย
ใช่ เหมาะกับทุกธีมเลยนะคะ
ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างในห้องดีกว่าค่ะว่าเขา renovate แล้วสวยขนาดไหนค่ะ
ห้อง Grand Ballroom ของเรานะคะ เพดานสูง 8.5 เมตรค่ะ ไม่มีเสานะคะ แล้วก็ไฟบริเวณด้านบนนะคะ สามารถเปลี่ยน mood and tone นะคะ ให้เข้ากับทุกความต้องการของงานได้เลยค่ะ รองรับแขกสำหรับการจัดแบบโต๊ะกลมนะคะ ได้ 450 ท่านค่ะ และค็อกเทลนะคะ ได้ 800 ท่านค่ะ เรายังจะมีพื้นที่บริเวณด้านนอกนะคะ ที่สามารถลงโต๊ะกลมเพิ่มได้นะคะ สามารถที่จะเป็นวางเป็นซุ้มอาหารสำหรับการจัดงานแบบค็อกเทลค่ะ เพื่อที่ป้องกันนะคะ ไม่ให้กลิ่นอาหารเข้ามาด้านในห้อง หรือเราสามารถควบคุมเวลาการเปิดปิดของซุ้มอาหารได้อีกด้วยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นแอบถามดีกว่าว่าอาหารเด็ดของที่นี่เพราะเราได้ยินเรื่องโต๊ะจีนมาเยอะเลย อาหารเด็ดของที่นี่คืออะไรนอกจากโต๊ะจีนมีอย่างอื่นไหมเนี่ย
เมนูที่ทุกท่านนะคะต้องสั่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแซลมอนอบเกลือนะคะ พาสต้า แล้วก็โอจิเงแฮมค่ะ
นอกจากห้องนี้แล้วนะคะ จริงๆที่นี่ยังมีห้องหมั้นอีกด้วยนะ ให้คุณจ๊อบแนะนำนิดนึงว่าห้องหมั้นชื่อห้องอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ค่ะ ห้องงานมั่นที่เดี๋ยวจ๊อบจะพาไปดูนะคะ จะเป็นห้องธนบุรีบอลลูมที่อยู่ชั้น M ค่ะ foyer ด้านหน้าค่ะ ถือเป็นจุดเด่นของห้องธนบุรีบอลลูมเลยนะคะ เพราะว่าพื้นที่บริเวณด้านหน้าค่ะ สามารถที่จะทำเป็นพื้นที่ที่สำหรับกั้นประตูได้นะคะ โดยถ้าเกิดเราจัดงานมั่นที่ห้องธนบุรีบอลลูมค่ะ เราสามารถเคลื่อนขบวนขันหมากได้ตั้งแต่บริเวณริมน้ำเลยค่ะ แล้วก็เดินขึ้นบันไดขึ้นมานะคะ กั้นประตูบริเวณด้านหน้าค่ะ และที่สำคัญค่ะคุณต่ายตัวลำโพงอะค่ะ ลิงก์กันนะคะ บริเวณด้านในห้องและบริเวณด้านหน้าห้องนะคะ ดังนั้นทำให้ตอนที่เรากั้นประตูอะค่ะ จะมีเป็นเพลงบรรยากาศนะคะ คลึกครื้นขึ้นมาค่ะ
เรียกว่าจริงๆแล้วคนที่อยู่ในห้องกับข้างนอกก็จะไม่ได้รู้สึกว่ามันแปลกแยกกันเนอะเพราะว่าบรรยากาศมันยังเชื่อมกันตลอดข้างหน้าแต่แอบเห็นมีห้องด้วยตรงนั้นใช้ทำอะไรคะ
ใช่ค่ะ ตรงห้องเล็กด้านหน้าค่ะ เราจะมี 3 ห้องด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นห้องฟังก์ชันเพิ่มเติมเลยค่ะ เป็นห้องหลบตัวคุณเจ้าสาว เป็นห้องแต่งตัว หรือเป็นห้องที่รอระหว่างวันก็ได้ค่ะ
แล้วห้องเนี้ยค่ะส่วนใหญ่ใช้จัดพิธีหมั้นหรือว่ายังไงคะ
จริงๆ ห้องนี้ค่ะหลักๆนะคะ เราจะจัดเป็นพิธีหมั้นนะคะ แต่เราก็สามารถที่จะทำงานเลี้ยงฉลองได้ด้วยค่ะ โดยที่เราสามารถลงโต๊ะกลมนะคะได้ 180 ท่านค่ะ และสามารถจัดงานแบบค็อกเทลได้ 300 ท่านค่ะคุณต่ายโดยเพดานของเราค่ะ สูง 6.5 เมตรด้วยกันค่ะ
ถ้าพิธีสงฆ์นอกจากจัดห้องนี้จัดริมน้ำก็ได้คุณจ๊อบช่วยเล่าให้ฟังนิดนึง
ค่ะสำหรับการจัดพิธีสงฆ์นะคะ สามารถจัดได้ที่ห้องนี้นะคะ หรือเป็นบริเวณ terrace ริมน้ำนะคะ ก็ได้ค่ะสำหรับลูกค้าที่ต้องการบรรยากาศแบบกึ่ง outdoor นิดหน่อย แต่ว่าใช้เวลาในการทำพิธีไม่นานมากนะคะ
แต่แอบเห็นสติกเกอร์สีน้ำเงินที่แปะอยู่ที่ประตูที่ห้อง ballroom ค่ะอันนั้นมันเป็นสติกเกอร์อะไรอะคะ
ตัวสติกเกอร์นั้นนะคะเป็น Room Seal นะคะที่เป็นส่วนหนึ่งนะคะของโครงการ Hilton Clean Stay ค่ะ ซึ่งเป็นมาตรฐานนะคะความสะอาดนะคะของในเครือของ Hilton เลยค่ะ โดยที่เราอยากให้ลูกค้านะคะมั่นใจค่ะว่าก่อนที่ลูกค้าจะเข้ามาเราได้มีการทำความสะอาดนะคะ และติด Room Seal เอาไว้นะคะ ไม่ให้มีใครเข้ามาก่อนค่ะสำหรับพิธีแลกแหวนนะคะจ๊อบแนะนำนะคะเป็นที่ 360 Rooftop Bar นะคะ เป็นบรรยากาศแบบ open นะคะ มองเห็นนะคะวิวพระอาทิตย์ตกสวยงามโรแมนติกมาก ๆ เลยค่ะในช่วงพิธีการนะคะสำหรับ After Party ค่ะ เป็นที่ 360 Jazz Lounge นะคะ ลูกค้านะคะจะได้ชมวิวนะคะ กลางคืนนะคะดื่มด่ำกับบรรยากาศนะคะ วิวทั่วกรุงเทพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิวแม่น้ำหรือเป็นวิว city ค่ะ
อีกหนึ่งโซนนะคะที่เราเพิ่งรู้ว่าจัดงานได้ด้วยค่ะก็คือห้องอาหาร Flow นะคะคุณจ๊อบตรงนี้มันมีการ renovate ยังไงแล้วแบบมันจัดได้ยังไงบ้างอะไรอย่างงี้
ห้องอาหาร Flow นะคะ เราเพิ่งทำเสร็จใหม่เลยค่ะ โดยที่เราได้มีการทำหลังคาเพิ่มเติมนะคะ ดังนั้นเนี่ยจัดงานได้ทุกฤดูกาลค่ะ ไม่ว่าจะฝนตกแดดออกนะคะ ก็ยังทำได้ แล้วก็ยังมีโซนเป็นสวนหย่อมด้วยนะคะ ที่แบบว่ามีชิงช้านะคะ ให้ลูกค้าเนี่ยนั่งผ่อนคลายกันด้วยค่ะคุณต่ายค่ะ
ปกติเราเคยมาที่เนี่ยก็จะเป็นห้องอาหารบุฟเฟ่ international แล้วปกติอาหารที่ทานที่เนี่ยค่ะเป็นอาหารอะไรได้บ้างเอ่ย
ค่ะสำหรับงาน private function นะคะที่ต้องการปิดห้องอาหาร Flow ค่ะ เราก็ยังเสิร์ฟได้ทั้งในแบบของ international buffet menu นะคะแล้วก็ cocktail menu เลยค่ะ เรารองรับแขกนะคะทั้งด้านในและก็ด้านนอกอะค่ะ ได้สูงสุดถึง 600 ท่านเลยค่ะคุณต่าย โดยมี minimum spending นะคะอยู่ที่ 800,000 บาทค่ะ คอนเซปต์ของเราค่ะจะเป็น wedding on the water นะคะคุณต่าย
แต่ water นี่คือลงแม่น้ำเจ้าพระยาหรือเปล่าเพราะติดริมน้ำ
ไม่ขนาดนั้นนะคะ เดี๋ยวเจ้าสาวจะเปียกนะคะ ก็คือที่เป็น wedding on the water ค่ะ เพราะว่าเรามีการสร้างเวทีนะคะ บนน้ำเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณเจ้าสาวนะคะ จะทำการตัดเค้กนะคะ และทำพิธีการบนน้ำเลยค่ะคุณต่าย
เรียกว่าจริงๆอะต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องความมงคลด้วยนะต้องบอกคนจีนเวลาเขาบินมาเมืองไทยเนี่ยค่ะเขาจะชอบจัดงานบนน้ำมากนะขอให้มีน้ำเนาะเพราะฉะนั้นจุดนี้นอกจากเรื่องอาหารอร่อยแขกรู้สึกบรรยากาศ
อา
relax ไม่เหมือนห้อง ballroom ทั่วไปเนี่ยก็ยังได้เรื่องความเฮง
ใช
ความเป็น่มงคลอีกด้วยนะคะจากที่ได้พาดูในวันนี้นะคะก็จะเห็นว่าที่
ค่ะ
Millennium Hilton กรุงเทพเนี่ยมีห้องจัดเลี้ยงที่หลากหลายมากนะคะถ้าอยากจัดงานที่เนี่ยคู่บ่าวสาวลักษณะไหนที่เหมาะมาจัดงานที่นี่บ้างคะ
จริงๆแล้วนะคะคุณต่ายที่โรงแรม Millennium Hilton กรุงเทพอะค่ะเหมาะสำหรับความต้องการของทุกคู่รักเลยค่ะคุณต่ายเพราะว่า เรามีห้อง ballroom นะคะ ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่มองหาสถานที่ที่โอโถงนะคะ ดูทันสมัยนะคะ แล้วก็ห้องอาหาร floor นะคะ ตอบโจทย์สำหรับคู่รักนะคะ ที่มองหาพื้นที่นะคะ ที่เป็น indoor outdoor แล้วก็ติดริมแม่น้ำบรรยากาศผ่อนคลายค่ะคุณต่าย
คือจากที่ดูกันวันนี้นะคะก็จะเห็นว่าที่นี่เนี่ยมีการ renovate ห้องใหม่นะคะแบบสวยงามมากเลยค่ะแต่ต้องบอกว่าประสบการณ์การทำงานและการดูแลลูกค้าของที่นี่ไม่ใหม่เหมือนห้องนะคะอยากให้คุณจ๊อบเล่านิดนึงว่าเรามีการดูแลลูกค้ายังไงบ้างค่ะ
ค่ะคุณต่ายของเรานะคะมีประสบการณ์ในการดูแลลูกค้านะคะมาอย่างยาวนานค่ะแล้วก็เราสามารถให้คำปรึกษานะคะทุกขั้นตอนนะคะในการเตรียมงานค่ะจอบมั่นใจค่ะว่าคู่รักทุกคู่นะคะจะได้รับการบริการที่มีคุณภาพและประทับใจอย่างแน่นอนค่ะ
ก็สำหรับคู่บ่าวสาวนะคะที่อยากได้ห้องจัดงานนะคะที่ดูใหม่นะคะสวยงามค่ะแล้วก็หรืออยากชอบห้องที่มีบรรยากาศริมน้ำแบบนี้นะคะที่สำคัญเดินทางสะดวกมากๆด้วยค่ะก็มาได้นะคะที่ Millennium Hilton กรุงเทพค่ะ